อีออนิส อาณาจักรที่ถูกลืม ว่ากันว่าเมื่อพันปีก่อน มีอาณาจักรหนึ่งที่ตั้งตระหง่านอยู่บนจุดสูงสุดของอารยธรรมมนุษย์ นั่นคืออีออนิส นครแห่งหินอ่อนสีขาวและทองคำ ที่ซึ่งปัญญาและความมั่งคั่งหลั่งไหลไม่ขาดสาย ชาวอีออนิสภูมิใจในความยิ่งใหญ่ของตน พวกเขามีความจำที่เป็นเลิศ ที่ทิศเหนือสุดของอาณาจักร บนยอดเขาที่เย็นเยือก มีรูปสลักขนาดมหึมาตั้งอยู่อย่างเงียบๆ นั่นคือรูปสลักของเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ นามว่าคีลัส คีลัสมิใช่เทพแห่งสงครามหรือการเก็บเกี่ยว หากแต่หน้าที่ของเขาคือการรักษาสมดุลระหว่าง สิ่งที่ควรถูกจดจำเพื่อให้ประวัติศาสตร์เป็นบทเรียน และสิ่งที่ควรถูกลืม เพื่อให้จิตวิญญาณได้เริ่มต้นใหม่ ชาวอีออนิสเชื่อว่าตราบใดที่คีลัสทำหน้าที่ อาณาจักรของพวกเขาก็ยังคงสมบูรณ์แบบ ความจริงถูกจารึก ความเท็จเลื่อนหายไปในสายลม แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ความรุ่งเรืองอันยาวนานได้สร้างความหยิ่งผยองขึ้นในหมู่ชาวอีออนิส พวกเขาเชื่อว่าความสำเร็จของตน เป็นผลมาจากสติปัญญาของตนเองเท่านั้น มิใช่พรจากสวรรค์ พวกเขาเริ่มละเลยรูปสลักที่ทิศเหนือ พิธีบูชาถูกยกเลิก ชื่อของคีลัสถูกลดเหลือเพียงตำนานเก่าแก่ ที่เล่าขานกันในหมู่คนเฒ่าคนแก่ และในที่สุด แม้แต่ชื่อของเทพผู้ดูแลการจดจำก็ถูกพวกเขาลืมเลือนไปอย่างสิ้นเชิง คีลัส เทพผู้ไร้ซึ่งความโกรธเกรี้ยว ไม่ได้ส่งภัยพิบัติ ไม่ได้บันดาลให้เกิดแผ่นดินไหว หรือส่งกองทัพปีศาจลงมาลงโทษ เขาเพียงแค่ หยุดทำหน้าที่ของตัวเอง เมื่อกลไกแห่งสมดุลหยุดลง ความจริงและมายาก็ไม่มีเส้นแบ่งอีกต่อไป นักประวัติศาสตร์เริ่มถกเถียงกันถึงเหตุการณ์สำคัญในอดีต ราชานามใดคือผู้สร้างเมือง บทกวีใดคือผลงานชิ้นเอกแห่งอีออนิส ในไม่ช้า พวกเขาก็ลืมเลือนถึงสิ่งที่ต้องจดบันทึกไว้ในหอสมุด มันลุกลามไปยังทุกระดับของสังคม ผู้คนเริ่มหลงลืม กฎหมายที่ตราขึ้นเมื่อวานนี้อาจถูกยกเลิกด้วยเหตุผลว่า ไม่มีใครจดจำการลงคะแนน ผู้คนเริ่มสงสัยในความทรงจำของตัวเอง สงสัยในตัวตนของคนรอบข้าง เมืองที่เคยยิ่งใหญ่ บัดนี้เต็มไปด้วยความหวาดระแวงและภาวะทางจิตที่พร่ามัว ในขณะที่อาณาจักรอื่นๆ อาจล่มสลายด้วยสงครามหรือโรคระบาด แต่อีออนิสล่มสลายด้วยความพร่ามัวทางความคิด ไม่มีใครรู้ว่าทิศทางของอาณาจักรนี้จะเป็นอย่างไร พวกเขาสร้างเมืองนี้เพื่ออะไร ภารกิจของพวกเขาก่อนหน้านี้คืออะไร สถาปัตยกรรมที่เคยสง่างามเริ่มผุพัง เพราะไม่มีใครคิดจะซ่อมแซม อาหารเน่าเสีย เพราะไม่มีใครจดจำฤดูการเก็บเกี่ยว กองทัพสลายตัว เพราะทหารไม่มั่นใจในการสาบานตนรับใช้กษัตริย์ อีออนิสไม่ได้ถูกทำลายอย่างรวดเร็ว แต่ค่อยๆ จมดิ่งลงสู่ก้นบึ้งแห่งการละเลย จนกระทั่งอาณาจักรที่เคยเป็นศูนย์กลางของโลกกลายเป็นเพียงซากปรักหักพัง เมื่อเวลาผ่านไปหลายพันปี อาณาจักรอีออนิสก็ถูกลืมเลือนไป ถึงจะมีคนค้นพบเศษซากปรักหักพัง แต่ไม่สามารถปะติดปะต่อเรื่องราวได้ ไม่มีบันทึกใดที่ชัดเจนพอจะอธิบายว่าเมืองนี้คืออะไร หรือใครเป็นผู้สร้าง มีแต่ตำนานเลือนรางเท่านั้น และในที่สุดอีออนิสก็ไม่ได้เพียงแค่ซากปรักหักพังเท่านั้น แต่กลายเป็นช่องว่างในหน้าประวัติศาสตร์โลก อาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดได้ถูกลืมอย่างสมบูรณ์ ไม่มีใครในโลกใหม่ที่เคยรู้หรือระลึกได้เลยว่า ครั้งหนึ่งเคยมีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และรุ่งโรจน์ชื่อว่าอีออนิสอยู่บนโลกใบนี้ และนั่นคือหายนะที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่เทพเจ้าอย่างคีลัสได้มอบให้ การทำให้หายไปจากความทรงจำของโลกชั่วนิรันดร์
หากคุณหลงใหลในเรื่องราวลึกลับแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ เพื่อไม่พลาดตำนานลึกลับเรื่องต่อไป เรื่องที่คุณอาจไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน